สวัสดีครับลุงพร้อมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้5ที่สำหรับเพื่อนครูนะครับเจริญพรคำจารย์รายงานสดตรงจากศรีสงครามครับลุงพร้อมครับครึมฟ้าครึมฝนฟ้าร้องเปรี้ยงปร้างเลยครับลุงพร้อมตอนนี้นี่เสียวๆอยู่ได้นี่ <laughs> เอาละครับเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับอังพฤหัสบดีนะครับที่13นะครับพฤษภาคมปีพุทธศักราช2564เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ก็วันที่ 11 นะครับก็คือวันอังคารที่ผ่านมานะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมผู้บริหารระดับสูงรัฐมนตรีช่วยนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับเตรียมความพร้อมรับมือการเปิดภาคเรียนที่ 1/2564 นะครับภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับหลังเลื่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นะครับเป็นวันที่ 1 มิถุนายน เพื่อไม่ให้เด็กเสียโอกาสในการเรียนรู้นะครับจึงได้เตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษานะครับโดยได้วางแผนการดำเนินงานออกเป็น 2 ระยะนะครับก็คือระยะที่1นะครับตั้งแต่วันที่ 17นะครับถึง 31 พฤษภาคมก่อนเปิดภาคเรียน 11 วันทำการจะเป็นการเตรียมความพร้อมของครูนักเรียนผู้ปกครองนะครับโดยแบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็น 2 ระบบก็คือ 1เรียนผ่านออนไลน์นะครับขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมจัดทำเว็บไซต์ครูพร้อมครูพร้อมตอนนี้นะครับมีกระแสดังทั่วโลกทั่วประเทศแล้วลุงพร้อมครับครูพร้อมครูพร้อมครูพร้อม <laughs> เพื่อเป็นการเสริมครูนักเรียนและประชาชน 2 การจัดกิจกรรมรูปแบบออฟไลน์นะครับก็คือการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับขอให้สถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปฏิบัติตามมาตรการของสบคจังหวัดนะครับและก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ ระยะที่2ก็คือการเรียนช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1/2564 นะครับก็คือวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ก็ให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ 5 รูปแบบนะครับก็คือออนไซต์เรียนที่โรงเรียนนะครับโดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของสบค On Air นะครับก็คือเรียนผ่าน DLTV On Demand นะครับเป็นการเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆออนไลน์นะครับก็คือเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็ On Hand นะครับเรียนที่บ้านด้วยเอกสารนะครับทั้งนี้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนทั้ง 5 รูปแบบนะครับจะต้องไม่เป็นภาระกับสถานศึกษาและโรงเรียนนะครับจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสบคจังหวัดก่อนนะครับอันนี้ก็คือการแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับลุงพร้อมครับทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็แจ้งครูบาอาจารย์นะครับในช่วงวันที่ 12 ถึง 25 พฤษภาคมนะครับก็จะมีการเรียนรู้เพื่อการสอนสอนเพื่อการเรียนรู้นะครับในรูปแบบออนไลน์นะครับผ่านช่อง OBAC Channel Facebook OBEC Channel แล้วก็ YouTube OBEC TV นะครับซึ่งวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคมนะครับก็จะเป็นรูปแบบนะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นเคล็ดลับการสร้างห้องเรียนออนไลน์ในยุคโควิด -19 การสอนฟินฟินสไตล์ฟินแลนด์การสร้างเด็กไทยให้เป็น global citizen นะครับแล้วก็ภาคบ่ายนะครับภาคบ่ายก็จะเป็นการเรียน how to have cool online teaching style นะครับโดยบริษัท EP Plus Learning นะครับการหารายได้เสริมของครูยุคใหม่มันไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดนะครับแล้วก็ปิดท้ายเวลา 15 นาฬิกาก็จะเป็นเรื่องโค้ชชวนคิดสไตล์วิทย์ครูป้อมนะครับ X Style นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องจินตคณิตนะครับ School Bike นะครับเรียกว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้ระดมลุงพร้อมครับได้ระดมวิทยายุทธวิทยากรนะครับจากบริษัทจากติวเตอร์ดังๆนะครับมาให้ความรู้กับเพื่อนครูของเราในช่วงวันที่ 12 ถึง 25 พฤษภาคม ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้ก็ขับเคลื่อนอย่างเต็มร้อยเลยลุงพร้อมครับมีการประกาศในหลายๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะในปี 2564 ถึง 65 นะครับทางรัฐมนตรีเทียนนุช ตรีนุชเทียนทองบอกว่าจะต้องสถานศึกษาต้องปลอดภัยทุกรูปแบบนะครับเตรียมอุดช่องโหว่เติมเต็มการบริหารจัดการช่วยเหลือเด็กอย่างทั่วถึงเท่าเทียมกันนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดตอนนี้ก็ พร้อมที่จะให้บริการนะครับสมาชิกที่โอนชำระเงินแล้วนะครับก็สามารถส่งหลักฐานการโอนมายังสหกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอีเมล nkpcoop@gmail.com หรือแฟกซ์นะครับแฟกซ์ก็หมายเลขโทรศัพท์ 042 513 209 นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนครูของเราที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็รีบเป็นสมาชิกได้เลยนะครับปิดท้ายข่าววันนี้นะครับจากครุสภานครพนมนะครับแจ้งฝากข่าวประชาสัมพันธ์บอกว่าประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ยื่นคำขอต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับผ่านทางระบบของจังหวัดนครพนม ที่กรอกข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับถ้าขาดเอกสารหลักฐาน โปรดดำเนินการแก้ไขข้อมูลในระบบได้เลยนะครับแจ้งมาจากครุสภาจังหวัดนครพนมครับลุงพร้อมครับรายงานนะครับสวัสดีครับ ครับก็มาต่อนะครับสหกรณ์อีกแป๊บหนึ่งนะครับสหกรณ์ก็อย่างที่บอกแล้วนะครับนอกจากจะติดต่อผ่านบัญชีธนาคาร ออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยนะครับ 4081099 383 นะครับก็จะมีทางไลน์ด้วยนะครับทางไลน์ ID ก็ 5468106นะครับหรือท่านจะติดต่อกับตัวแทนนะครับ ทางตัวแทนของสหกรณ์แต่ละอำเภอนะครับอำเภอเมืองอำเภอทั้งทุกอำเภอนะครับในจังหวัดนครพนมนะครับเรามีตัวแทนนะครับซึ่งเราก็ ประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเตรียมการทางดร.อมรรัตน์เชิงหอมว่ายังไงดร.หยอง นะครับเชิญชวนโรงเรียนนะครับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย นะครับของสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับตอนนี้มี18 โรงเรียนที่สมัครนะครับโรงเรียนใดที่ต้องการสมัครนะครับก็ ส่งได้ไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับ14 พฤษภาคมนะครับหรือจะส่งตรงได้เลยนะครับส่งตรงได้เลย ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม กลุ่มนโยบายนะครับกลุ่มนโยบายและแผนสพป.นครพนมเขต2นะครับแจ้งโรงเรียนที่มีความประสงค์ นะครับที่จะเข้าร่วม โครงการส่งเสริมการจัดหาไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับในพื้นที่ห่างไกลระบบส่งไฟฟ้าหรือปลายระบบสายส่งให้กรอกข้อมูลผ่าน Google Form นะครับแล้วก็จัดส่งรายงานเอกสารให้สำนักงานเขต นะครับสปป.นครพนมเขต2นะครับภายในวันนี้ด้วย <laughs> ภายในวันนี้ด้วย นะครับภายในวันนี้นะครับ ที่สพป.นครพนมเขต2นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขตพื้นที่ นะครับก็ขอให้ทุกโรงเรียนนะครับตอนนี้ก็มีรายงานนะครับมีรายงานหลายอย่างนะครับรายงานเรื่อง อาหารกลางวัน นะครับรายงาน ผ่านเอายังไงข้อมูลนะครับข้อมูลดูที่ไลน์นะครับไลน์ของอำเภอของเขตพื้นที่ของเรา นะครับก็จะได้ข้อมูลที่ชัดเจน นะครับมาที่ Google นะครับพาดข่าว Google วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ นะครับวัน พฤหัสบดีแล้วนะครับวันนี้ก็ฝนเริ่มโปรยปลายละที่อำเภอศรีสงคราม 27 ผักผลไม้ระวังสารตกค้างมีอะไรบ้างก็ลองเข้าไปดู การวอร์มเครื่องยนต์ก่อนขับ5นาทีนะครับยังจำเป็นอยู่หรือไม่นะครับ ข้อควรรู้ก่อนกินทุเรียนนะครับกินอย่างไรไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โนสอุดมเป็นงงเมื่อคุณแม่ทองสุขเปลี่ยนใจ หูฟังแปลภาษาบลูทูธไร้สายนะครับแปล ได้10ภาษาในเวลาเดียวกันโอ้โหความก้าวหน้า สุดยอดจริงๆเลยนะครับทุกวันนี้นะครับความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี นะครับ สุดยอดจริงๆเลย ช็อกแฟนละคร ช่อง วันงดออกอากาศกระเช้าสีดากลางคันGoogle แปลภาษาแซดคุยจนได้เรื่องมากันเด็กหญิง12ปีสุพรรณร่วมทัพ ต <coughs> รงงานเข้า ตรงๆงานเข้าทำสมรักคำสิงน้อยใจส่งคลิปเตือนไม่เห็นหัวพ่อเดี๋ยวเจอดีแน่ <laughs> สมรักคำสิงนะครับ มีลูกสาวคนสวย นะครับตรงๆก็ถือว่าเป็นคนรู้ใจของลูกสาวเนาะ <laughs> สำหรับฟุตบอลตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการนะฮะน่าลุ้นน่าสนใจนะครับฟุตบอลFA ครับก็ นะครับแมนเลสเตอร์ซิตี้นะครับกับเชลซี นะครับก็จะมีการ แข่งขันกัน นะครับ เอาละครับมาที่ดูข้อมูลนะครับข้อมูลจากเพื่อนไลน์ส่งมานะครับเป็นข้อมูล ในเรื่องต่างๆนะครับ เอาวัคซีนโควิดทั่วโลกฉีดไปถึงไหนแล้วนะครับอันดับหนึ่งก็คือประเทศอิสราเอลนำหน้าเลยนะครับ2สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์3สหรัฐอาณาจักร สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสเกาหลีใต้นะครับขณะที่ประเทศไทย นะครับขณะที่ประเทศไทยเนี่ยโอ้นะครับเพิ่งฉีดได้ 1.19% นะครับ 1.19% เท่านั้นนะครับโอ้ แล้ว นะครับก็ว่ากันไป ทีนี้มาดูข้อมูลนะครับข้อมูลในเรื่อง นะครับข้อมูลในเรื่องการ ที่เราจะต้องพัฒนาหลายๆอย่าง นะครับด่วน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  ด่วนรัฐบาลไทยวางแผนอัดฉีดเงิน 3.8 แสนล้าน นะครับหรือว่า 1.2 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการลงทุนและการบริโภคของท้องถิ่น นะครับเอา นะครับ ก็ว่ากันไป มาที่ในเรื่องตัวนี้นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เล็กกว่าไทยตั้ง10 เท่านะครับแต่ทำไมเศรษฐกิจแข็งแกร่ง อันดับต้นๆของโลก โอ้ นะครับมาดูการจาก Google นะครับจาก Google บอกว่าการวอร์มเครื่องยนต์ก่อนขับ5 นาทียังจำเป็นอยู่หรือไม่ นะครับหลายคนคงเคยได้ยินข้อแนะนำกันมาบ้างว่าภายหลังจากการสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้านะครับควรปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานสักระยะ จนกว่าจะร้อนได้ที่นะครับแล้วจึงขับออกไป ก็จะช่วยถนอมเครื่องยนต์ให้ใช้งานได้ยาวขึ้นแต่ความจริงเป็นเช่นนั้นหรือไม่ ความเชื่อเรื่องการวอร์มเครื่องยนต์เกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคที่ใช้เครื่องยนต์แบบคาร์บูเรเตอร์ นะครับซึ่งมีหน้าที่ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ากับอากาศในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้ แต่หากใช้งานในสภาพอากาศหนาวนะครับหรือจอดทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานนะครับเครื่องยนต์ประเภทนี้ก็จะสตาร์ทติดยากนะครับเนื่องจากส่วนผสมระหว่างน้ำมันและอากาศไม่สมบูรณ์ จึงสังเกตได้ว่าเครื่องยนต์รุ่นเก่าๆจะมีปุ่มโช้คเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำมันให้มากขึ้นนะครับทำให้รถยนต์ติดง่ายขึ้นนั่นเอง ดังนั้นรถยนต์ยุคเก่ามักจะทำการวอร์มเครื่องยนต์ก่อนขับนะเพื่อรอให้เครื่องยนต์ร้อนเสียก่อนจะได้ไม่มีปัญหารถดับหลังจากที่ปิดระบบโช้ค ขณะที่เครื่องยนต์หัวฉีดเริ่มเข้ามาแทนที่คาร์บูเรเตอร์นะครับตั้งแต่ช่วงหลังปี 1990 เป็นต้นมา จนทำให้เครื่องยนต์ระบบคาร์บูเรเตอร์แทบไม่เหลือแล้วนะครับซึ่งเครื่องยนต์หัวฉีดก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องวอร์มเครื่องให้อุ่นก่อนขับโดยเฉพาะประเทศแถบร้อนอย่างบ้านเรา นอกเสียจากประเทศที่มีสภาพอากาศหนาว จัดระดับติดลบ อาจจะต้องมีการวอร์มเครื่องยนต์บ้างนะครับแต่โดยมากก็ทำเฉพาะรถยนต์ดีเซลรุ่นเก่าๆแต่โดยมากก็ทำเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นเก่าๆที่สตาร์ทติดยากนะครับในช่วง ฤดูหนาวเท่านั้น จึงกล่าวได้ว่านะครับจึงกล่าว โดยสรุปได้ว่ารถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับอันที่จริงก็หมายถึงรถยนต์ระบบหัวฉีดนะที่เดิมใช้กันมา30กว่าปีแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องวอร์มเครื่องยนต์ ก่อนขับแต่อย่างใด นะครับ นอกจากนี้นะครับน้ำมันเครื่องยนต์ยุคใหม่ก็ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพนะครับในการปกป้องชิ้นส่วนนะครับภายในเครื่องยนต์ได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก การวอร์มเครื่องยนต์จึงแทบไม่มีผลต่อการชะลอความสึกหรอของชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ นะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์ในช่วงเช้านะครับหากเครื่องยนต์ยังคงเย็นอยู่ ก็ไม่ควรเร่งรอบเครื่องยนต์สูงจนเกินไป นะครับทางที่ดีควรประคอง ระบบเครื่องยนต์ไม่ให้เกิน 3,000 รอบต่อนาทีในช่วง 1-2 นาทีแรก นะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่อง อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมเสียก่อน นะครับก็เท่ากับเป็นการวอร์ม เครื่องยนต์ไปในตัวแล้วนะครับก็ อย่ารีบร้อนเนาะขับรถขับเรือก็ ใจเย็นซะก่อนนะครับไม่ต้องรีบใช่ไหมต้องรอสักนิดอุ่นเครื่องไว้ นะครับตอนนี้ฝนฟ้าลงดีเลยนะครับเพิ่งมาจากออกกำลังกายพอดีพอดีเลยอ้าวชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำยังไงก็ระมัดระวังสุขภาพนะครับในช่วงนี้โอ้โหโควิดนี่ หนักเลยนะครับทั้งทีมวอลเลย์บอล นะครับทั้งผู้ที่อยู่ในอะไรอยู่ในคุกใช่ไหมโอ้โหนะครับ อยู่ในทัณฑสถานทั้งหญิงทั้งชายติดกันเยอะเลยนะครับศรีสงครามเราก็มีข่าวเหมือนกันนะครับตอนนี้โอ้ลูกหลานในพื้นที่นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดนครพนมก็ได้ทำ นะครับโปรไฟล์นะครับทำอินโฟกราฟิกนะครับเป็นรูปรถยนต์คนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็มีคนในพื้นที่เรานะครับพื้นที่เรานะครับระมัดระวังโอ้ยนะครับตอนนี้นี่ นะครับตนเอง นะครับเป็นที่พึ่งของตนซะแล้วนะครับไม่ไปไหนละช่วงนี้อยู่ที่บ้าน นะครับก็ระมัดระวังแม้กระทั่งการรับของทางพัสดุทางเคอรี่นะครับก็ต้องมีมาตรการนะครับ มันจะได้เปิดเทอมไหมนี่มันจะได้เปิดไหมวันที่ 1 มิถุนายน นะครับอ่ะวันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามฟัง5นาทีด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีช่วงนะครับมีช่วงต่อ5นาทีเพื่อให้คุ้มนะครับกับการที่เราอัพข้อมูลลง YouTube นะครับเพื่อที่จะ ตอบสนองนะครับหรือว่าติดอาวุธทางปัญญากับเพื่อนๆครูหรือว่าผู้ที่ติดตามนะครับวันนี้ปิดท้ายที่ข้อคิดบอกว่าจงใช้ความโกรธให้เป็นประโยชน์ มิใช่เป็นจุดอ่อน นะครับความโกรธก็มีประโยชน์นะครับถ้าเราใช้ให้เป็น นะครับด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับสมพงษ์อุมวันพร้อมพันธ์กุลภานะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ